ครับเราจะพบว่าเฮ้ยทำไมลูกค้าเนี่ยนะครับไปดูที่ Business Advisor นะครับใน Seller Center นี่แหละก็คือข้อมูลการสรุปผลนะครับยอดเข้าชมสินค้าแล้วก็ร้านค้าของเราเนี่ยบางทีเราเข้าไปดูเอ๊ะทำไมสินค้าบางตัว คนเข้าดูเยอะนะแต่ไม่มียอดขายเลยหรือยอดขายมันต่ำเคยเป็นกันไหมครับ เคยเจอกันไหมนะครับผมว่าหลายๆคนสงสัยหรือว่าบางทีแบบโอ้โหทำโฆษณาไปแล้วนะครับหรือว่าเราลงขายไปแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมขายไม่ได้เลยนะครับซึ่งมันเป็นคำถามแบบ why ทำไม นะครับแล้วเราจะ how to คือทำอย่างไรให้นะครับมันเกิดยอดขายได้นะครับวันนี้ผมก็เลยสรุปประเด็นมานะครับจากในมุมของคนขายด้วยกันแล้วก็ในมุมของลูกค้าก็คือผมก็เป็นลูกค้าของ Lazada ด้วยนะครับการที่ผมจะเลือกซื้อสินค้าเนี่ยนะครับหรือว่าลูกค้าท่านอื่นเนี่ยที่เขาจะเลือกซื้อสินค้า ในแต่ละร้านค้าเนี่ยมันก็จะมีเหตุผลส่วนตัวแต่ละคนต่างกันนะครับผมก็
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ คอร์สสร้างยอดขายอย่างยั่งยืนบน Lazada กับ Shopee นะครับประจำเดือนพฤษภาคม เรียนวันที่ 11-12 พฤษภาคมนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนแค่คอร์สเดียวนะครับ 1,4,900 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเรียน 2 คอร์สเนี่ย 7,900 บาทนะครับเราจะเรียนสดกันทั้งหมด 2 วันนะครับแล้วก็สามารถอัดคลิปกลับไปดูได้นะครับในส่วนของ Lazada ผมก็มีคอร์สออนไลน์ให้ดูฟรีสำหรับใครที่ลงเรียนสอนสดด้วยนะครับยังไงสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ที่ Line @friendlazada เลยนะครับ
อันดับแรกนะครับให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนนะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนนะครับการที่สินค้าเราเนี่ยจะไปนะครับขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของลูกค้าเนี่ย นะครับ ลูกค้าหนึ่งคนจะเห็นสินค้าไม่เหมือนกัน นะครับจะเห็นสินค้าไม่เหมือนกันเลยนะ ถึงแม้ว่านะครับเขาจะเลือกดูสินค้าเหมือนกันก็ตามแล้วโทรศัพท์มือถือคนละเครื่องมันมีเหตุผลหลายปัจจัยมากๆที่ลูกค้าจะเห็นสินค้าของเรานะครับเพราะว่า Lazada เนี่ยจะแรนดอม นะครับให้กับลูกค้าเห็นคือมีการสลับกันในช่วงแรกนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยได้เจอสินค้าหลากหลายคราวนี้ปัญหาก็คือว่า ถ้าลูกค้าเจอสินค้าเราแล้วอะทำยังไงเขากดเข้ามาทำยังไงให้เขาอยากจะซื้อ ถูกต้องไหมนะครับอันนี้อันนึงนะครับอีกอันนึงที่ลูกค้าจะเจอสินค้าของเราเนี่ยนั่นก็คือการทำโฆษณา นะครับหรืออีกอันนึงก็คือลูกค้าเคยเข้าชมสินค้าของร้านค้านั้นมาก่อนเขากลับเข้าไปที่ Lazada เขาก็จะเห็นสินค้าตัวเดิม นะครับพอจะเข้าใจไหมนะครับคือ Lazada Random ก็จริงแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยเคยกดดูสินค้าของเราไปแล้วนะครับหรือสินค้าที่ใกล้เคียงกับเราก็มีโอกาสที่จะสินค้าเราก็ได้อีกอันนึงก็คือเราจ่ายค่าโฆษณาเพื่อขึ้นให้สินค้าเราเนี่ยขึ้นไปติดหน้าแรก การันตีคือจ่ายเงินไปเลยลูกค้าคลิกปุ๊บเสียเงิน นะครับลูกค้าคลิกปุ๊บเสียเงินเลยนะครับอันเนี้ยนะครับเป็นเหตุผลที่ Lazada จะเอาสินค้าเราไปให้ลูกค้าเห็น นะครับทุกคนให้เข้าใจตรงนี้นะครับ เหมือนกันก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับการมองเห็นสินค้าของลูกค้านะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับในหน้าแอปพลิเคชันของทาง Lazada เนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นคนขายอยู่แล้วเนี่ยแล้วไม่เคยเป็นคนซื้อผมอยากให้ลองเข้าไปในแอปนะครับแอปพลิเคชันในฝั่งของผู้ซื้อดูแล้วเราลองเข้าไปดูซิว่าเราเห็นอะไรบ้าง 100% นะครับ 100% เลยผมมั่นใจมากถ้าลูกค้าหรือเราเนี่ยเคยเข้ามาดูใน Lazada แล้วเราเนี่ยเคยกดดูเลือกดูหรือเลือกซื้อสินค้าอะไรมาก่อนนะครับฟังให้ดีนะครับเราที่เป็นลูกค้านะครับในมุมของลูกค้านะถ้าเคยนะครับเข้ามาที่ Lazada นะครับเคยกดนะครับเลือกสินค้า กดดู นะครับหรือมีการคลิกเข้าไปที่ตัวสินค้านะครับระบบของ Lazada เนี่ยเขาจะจำ นะครับเวลาเรากลับเข้าไปใหม่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันมีสินค้านะครับแต่ตัวที่เราเคยดูนั่นก็คือการ remarketing เพราะฉะนั้นให้เข้าใจตรงนี้เหมือนกันก่อนนะครับว่าลูกค้านะครับ1คนกับลูกค้าอีก1คนก็คือหมายความว่าลูกค้าที่เข้ามาดูสินค้าเนี่ยใน Lazada เนี่ย ใช้มือถือคนละเครื่องกัน จะเห็นสินค้าไม่เหมือนกัน เห็นตามประสบการณ์การซื้อหรือว่า Lazada จะเสิร์ฟตัวที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเห็น อันนี้แค่เห็นนะเอาแค่เห็นก่อนนะครับมันจะเป็นแบบนี้เสมอๆนะครับจะไม่ผิดจากนี้เลยยกเว้นเขาจะเปลี่ยนอัลกอริทึม นะครับจะเป็นการให้ลูกค้าเนี่ย random ให้เห็นสินค้าหลากหลาย นะครับลูกค้า search ไปปั๊บ กด search ที่ปุ่ม search ใช่ไหมเขาก็จะเห็นสินค้านะครับตามชื่อสินค้าที่เขา search เนี่ย4รายการต่อ1หน้า ตามมานะลองตามมานะตามที่ผมพูดให้ทันนะครับเข้ามาที่หน้า Lazada นะครับเข้ามาที่หน้า Lazada จะเห็นสินค้าไม่เหมือนกันเห็นตามประสบการณ์การซื้อหรือ Lazada เสิร์ฟสินค้าที่น่าจะเหมาะกับเราให้เห็นก่อน นะครับคราวนี้ลูกค้ากด Search ด้วยตัวเองเขาก็จะเข้ามาเจอสินค้าเนี่ย4รายการ1 2 3 4นึกออกไหม พอเข้ามาเจอสินค้า4รายการนะครับลูกค้าก็ยังสามารถกรองสินค้าได้อีก ตามสิ่งที่เขาอยากได้เช่นเป็น LazMall ไหม นะครับส่งฟรีหรือเปล่า ส่งเร็วหรือเปล่า อันนี้เขากรองได้ นะครับคำถามคือเราอ่ะมี บริการและโปรโมชั่นเหล่านี้อยู่ไหม ตัวนี้นะครับในร้านค้าของเราหรือลงสินค้าอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย อันนี้มันก็ยากนิดนึงนะแล้วถ้าเกิดยิ่งเป็นสินค้าที่โอ้คู่แข่งเขาถูกกว่าเราคู่แข่งเขามีโปรนะครับแล้ว เราเนี่ย ไม่เคยทำโปรโมชั่นอะไรต่างๆเลยอันนี้ก็ยาก นะครับยากที่ลูกค้าจะเจอ นะครับ คราวนี้ ผมเลือกมา4สินค้านะครับลอง test เพื่อให้ลูกค้าให้มาดูให้ทุกคนเห็นสินค้าต่างกลุ่มกันเลยครับ ผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุต ข้อกั้นเด็ก ที่ลับเล็บแมวผ้าคลุมรถยนต์ เป็นสินค้าในกลุ่มที่ผมเคยซื้อหรือว่าเคยขายอยู่ นะครับ ในหนึ่งหน้า ทุกคนเห็นไหมในหนึ่งหน้า4สินค้าจะเห็น4สินค้าเสมอเสมอ ทุกคนเห็นที่ผมวงกลมไหมครับที่ผมวงกลมคืออะไร อันนี้เขาสินค้าของนะครับร้านค้าเราเนี่ยที่ผมวงกลมเนี่ยเขาจ่ายเงินเพื่อโปรโมทให้ติดหน้าแรก การโปรโมทนะครับไม่ได้การันตียอดขายแต่การันตีตำแหน่งและยอดเข้าชมคือลูกค้าเห็นแน่ๆสำหรับใครที่เคยโปรโมทอยู่แล้วนะครับแล้วสงสัยว่าทำไม โปรโมทไปแล้วขายไม่ได้ก็เพราะเขาไม่ได้การันตีเรื่องยอดขายไงครับเขาการันตีตำแหน่งและยอดเข้าชมให้ตามที่เห็นอย่างแบบนี้เลยนะครับนี่คือนะครับที่มีรูปลำโพงที่ผมวงไว้ให้นี่คือเขาจ่ายเงินโปรโมทนะครับต่อมานะครับ ลูกค้าเนี่ยนะครับ ถ้านับการโปรโมท นะครับเขาก็มีเหตุผลอีกอันนึงก็เหมือนกันคือจะมีสินค้าที่โปรโมทกับไม่โปรโมทก็คือลูกค้าเห็นตามการ search ลูกค้าเห็นตามการเข้ามาดูมาจากสินค้าใกล้เคียงมาจากฟีเจอร์ของ Lazada แล้วก็มีการติดตามร้านค้า นะครับคราวนี้ ย้อนกลับมาหน้านี้ สมมุติว่าสินค้าเราอ่ะโอ้โหจ่ายเงินโปรโมทแบบอยู่ชิ้นแรกเลย เอ๊ะแต่ทำไมมันขายไม่ได้เคยสงสัยไหม เข้ามาค้นดู ก็เห็นอยู่ลำดับแรกๆถ้าเราเข้ามาค้นดูและเห็นอยู่ลำดับแรกๆนะครับมี2เหตุผลคือสินค้าเราโปรโมท2เราอ่ะเคยดูสินค้าของเราเองมันก็เลยเห็น นึกออกไหมครับแต่ลูกค้าคนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นเหมือนกันก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น อ่ะนะครับเรามาดูเหตุผลเรารู้เหตุผลละเรารู้แล้วว่า ทำไมลูกค้าเห็นสินค้าเราหรือไม่เห็นสินค้าเรา แต่พอเห็นแล้วอ่ะ คำถามคือลูกค้าจะจิ้ม รายการไหน คือมันอยู่ที่เขาเลยนะ สมมติว่าไอ้ที่กั้นเตียงเด็กเนี่ย ผมดูแล้วร้านนี้โปรโมท199 บาท แต่ผมบอกโอ้โห ดูแบบไม่มีข้อมูลเลยเลยอ่ะ199 บาทไว้ใจได้ไหมเนี่ย นะครับมันถูกไปหรือเปล่า อ่ะลูกค้าอาจจะกดดูแต่ไม่ซื้อเพราะไม่มั่นใจก็เป็นได้ลูกค้าจะไปกดดูอันที่แพงกว่ากันทั้งหนึ่งเท่าตัวก็ได้เพราะอะไรเอ้ยมันก็ขายดีเหมือนกันนี่ เห็นไหมแล้วเป็น LazMall ด้วย เห็นความต่างไหมครับ LazMall คือมันมีความน่าเชื่อถือนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เฮ้ยบางทีเราทำไมเราขายไม่ได้เรารู้สึกว่ามัน ทำรูปทำอะไรไปหมดแล้วแล้วมันยังขายไม่ออกแต่กลับกลายเป็นว่าเพื่อนที่มาอยู่บ้านติดกันเปิดร้านติดกันเนี่ยนะครับ เฮ้ยเขาขายได้เว้ย <laughs> นะครับอ่ะอันนี้ก็อันนึงนะครับอันนี้ก็ลองคิดตามแล้วกันนะครับคราวนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับ5ข้อที่จะให้มั่นใจลูกค้าข้อแรก คุณไปปรับภาพหรือยังคือเรื่องนี้ผมพูด การสอนเรื่องนี้ทุกเดือนก็จะมีเรื่องนี้แทรกเข้าไปอยู่แล้วนะครับ ให้ลูกค้าสะดุดตากับรูปภาพแล้วคลิกเข้าไปดู นะครับ อย่างรูปนี้หมวกกันน็อก นะครับ หมวกกันน็อกเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับ รีวิว นะครับเยอะมากรายการที่1รายการที่3รายการที่4นะครับ507รีวิว544รีวิว968รีวิว รายการแรกแพงที่สุด265บาทแต่ยังขายได้ตั้ง507รีวิวรีวิว 4.9 ด้วย นะครับรายการที่2เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแพงสุดขายไม่ได้เลยรายการที่3 254บาทถูกลงมาประมาณ11บาทก็ยังขายได้544รีวิวนะครับรีวิว 4.9 รายการสุดท้าย239บาทนะครับ968รีวิวไม่แปลกครับ968รีวิวเพราะว่ามันถูกกว่าถูกที่สุดแล้วยังส่งฟรีด้วย ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ราคามันต่างกันเยอะราคาไม่ได้ต่างกันเยอะ ถามว่ามีผลไหมอาจจะมี แต่ลูกค้าก็อาจจะซื้อของเราก็ได้เพราะว่าอะไรลูกค้ามีโอกาสที่จะ search เจอของรายการแรก และเขาก็ตัดสินใจซื้อได้เพราะว่าเขารู้สึกมั่นใจกว่า ถึงแม้จะแพงกว่าแต่เฮ้ยมันต้องมีอะไรที่ลูกค้าเห็นแล้วเขามั่นใจอันดับแรกในรูปภาพเห็นอะไรบ้างอะนะครับมีแบรนด์ มีรายละเอียด บางอย่างนะครับราคาถูกตอบแชทไว เห็นไหมInfinity Team ให้เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นร้านอะไรแบรนด์อะไร นะครับคราวนี้เรามาดูนิดนึงว่า นะครับ ถ้าเป็นสินค้าตัวอื่นล่ะ ทรายแมว นะครับอันนี้แบบสินค้าแบบโหแข่งขันกันสูงมากทรายแมวนี่ราคาถูกตัดกันไปตัดกันมานะครับอยู่ที่แบบลูกค้าชอบเลยอะนะครับอันดับแรกคือในรูปภาพมันต้องมีรายละเอียดบอกว่าสินค้าที่เราขายอะปริมาณเท่าไหร่ นะครับปริมาณเท่าไหร่แล้วมีโปรอะไรบ้างนะครับเป็นประเภทอะไรเพราะลูกค้าก็จะเลือกดูตามราคาแล้วก็ประเภทเพราะว่าสินค้ามันราคาไม่ได้สูง นะครับอันนี้อันนึงนะครับเพราะฉะนั้น นะครับไม่ อยากให้ <coughs> ขออภัยครับ ไม่อยากให้ใช้วิธีการแบบ เอาสินค้ามาวางแล้วถ่ายรูปแล้วลง สินค้าจะต้องมีการแต่งภาพสักเล็กน้อย นะครับหรือว่าทำให้ดูน่าสนใจให้ลูกค้าอยากจะคลิกนะครับแต่ละอันนะครับใส่เต้าหู้10 ลิตร นะครับส่งฟรีทันทีเห็นไหมไม่ต้องเก็บคูปอง10 ลิตรเหมือนกัน นะครับใส่แมวกลิ่นแอปเปิลอันนี้บอกได้เลยว่าเฮ้ยกลิ่นแอปเปิลเพราะอะไรถ้าลูกค้าหากลิ่นแอปเปิลมีรูปแอปเปิลอยู่ชัดเจนไหมชัดเจน ลูกค้าหากลิ่นมอคค่า นะครับเป็นรูป เมล็ดกาแฟได้เขียนว่ามอคค่าเขาจะรู้ว่าไอ้ถุงเนี้ยมอคค่า อะไรแบบนี้ครับกลิ่นนมก็จะเป็นรูปขวดนมแล้วเขียนว่ากลิ่นนมฮอกไกโด นี่คือความชัดเจนที่รูปภาพที่จะตามให้ลูกค้ามาคลิก นะครับนั่นคือใส่จุดเด่นที่สำคัญของสินค้าลงไปด้วยในรูปภาพ โอ้โหทำไม่เป็นนะรูปภาพต้องไปจ้าง ต้องฝึกครับถ้าเราไม่มีงบประมาณพอต้องฝึกผมใช้เว็บที่ชื่อว่า canva.com มีสอนใน Lazada ไปหลายคลาสแล้วลองกดคลิกเข้าไปดูหรือจะติดตามผมช่องทางส่วนตัวมีสอนเหมือนกัน ลองคลิกเข้าไปดู นะครับอันนี้ก็อันหนึ่งเห็นไหมการปรับรูปภาพให้มันน่าสนใจที่จะดึงดูดให้ลูกค้าเขาคลิกแล้วเขาตัดสินใจซื้อก็ได้ นะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับอันนี้ก็ให้ดูสินค้าตัวอื่นนะครับ ขายถุงมือ นะครับถุงมือยาง นะครับถุงมือแพทย์แบบนี้ ก็อยู่ที่เราครับเราจะทำรูปภาพอะไรยังไงให้ลูกค้าเห็นแล้วปั๊บอยากจะคลิกอยากจะกดเข้ามาดูเพราะสินค้ามันก็หลากหลายใกล้เคียงกันนะครับ ในภาพต้องมีอะไรบ้างล่ะโลโก้ร้านทำไว้หรือยังป้ายเชิญชวนให้ตัดสินใจซื้อข้อความบ่งบอกรายละเอียด ผู้ใช้จริงของสินค้า นะครับแล้วก็จุดเด่นนะครับผมย่อรูปผมตรงนี้นึงโอเค นะครับ แท็กพวกนี้ลองหาโหลดจาก Google ก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปปรับหรือว่าถ้าใครใช้ canva.com ในการออกแบบภาพได้เนี่ยแล้วจ่ายเงินรายเดือนนะครับหรือว่ารายปีตลอดชีพเนี่ยเขาก็จะมีแท็กพวกนี้ให้ใช้ฟรี นะครับไปใช้ได้นะครับใส่จุดเด่นบริการของทางร้านลงไปด้วยนะครับหลายคนอาจจะแบบออกใบกำกับภาษีได้ก็ใส่ลงไปด้วย นะครับ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสินค้าที่ จะต้องมีรีวิว นะครับสินค้าที่ต้องมีรีวิวก็ทำรีวิวลงไปให้เห็นเพื่อความ น่าสนใจของสินค้าประเภทแบบว่าจะขายอะไรขายดินสอ นะครับดินสออะไรอะดินสอของเด็กไหม แล้วเอาถ่ายรูปดินสออย่างเดียวเนี่ยมันเยอะแล้วมันไม่สะดุดตานะครับดินสอกี่สีมีสีอะไรบ้างก็ถ่ายให้เห็นแต่ละสีไหมหรือว่ามีรูปการใช้งานจริงนะครับหรืออย่างในภาพเนี่ยที่ผมเป็นตัวอย่างเนี่ยขายขวามือสุดขายกางเกงผ้ายืดก็มีคนมาใส่แล้วก็ยกขายืดให้ดูจริงว่ามันยืดจริงๆนะ มันใส่แล้วมันโอเคมันไม่ขาดมันไม่รัดมันกระชับมันไม่รัดเกินไปเนี่ยครับ นะครับขายอาหารก็เห็นเนื้ออาหาร นะครับให้น่าซื้อ นะครับให้น่าทาน นะครับหรือเอารูปภาพมาทำเป็นรีวิว นะครับมาทำเป็นภาพรีวิวก็ได้นะครับจากภาพเดิมเอามาใส่กรอบสักนิดนึง Lazada บอกว่าอยากให้ใช้ภาพพื้นหลังสีขาวก็ไม่ยากครับก็ทำกรอบก็ได้แล้วก็ใส่ข้อมูลบางอย่างลงในภาพแล้วให้มันมีสีขาวเยอะๆหน่อยข้างหลัง นะครับ รูปภาพสวยอยู่แล้วแต่ไม่สะดุดตาก็ใส่อะไรที่มันสะดุดตา นะครับเช่น ที่นอนผ้าปูที่นอนเนี่ยเป็นคอตตอน 100% ก็ใส่เขียนคำว่าคอตตอน 100% พร้อมขนาด ลงไป นะครับภาพเดิมถ่ายมาสวยก็ใส่ ข้อดีของผลิตภัณฑ์ลงไปหน่อย นะครับ ถ้าไม่รู้จะหาคนมารีวิวยังไงเพราะว่าสิ่งของที่ขายนะครับมันเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยง เราก็อาจจะทำเป็นสัญลักษณ์ ขึ้นมานะครับนี่ชุดเด็กอ่ะมันก็ต้องมีใช่ไหมนะครับ นะครับ โอเคนะครับแต่ว่าถ้าใครขายสุขภาพความงามเนี่ยอันนี้ให้ใส่เป็นโปรโมชั่นแทนนะไม่ต้องใส่แบบภาพพื้นหลังนะครับให้มันลกตาได้เพราะว่าถ้าลูกค้ารู้จักอยู่แล้วอ่ะเขาแค่อยากรู้ว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรช่วงนี้เป็นตัวที่ดึงคนให้ซื้อ นะครับไม่จำเป็นต้องทำภาพแบบโอ้ไปใส่อะไรเยอะแยะให้บอกว่าเป็นแบรนด์อะไรมีโปรโมชั่นอะไรก็พอ นะครับนี่คือเรื่องรูปภาพหรือแม้แต่การทำดีไซน์รูปภาพให้เหมือนกันทั้งร้านนะครับก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเรานานขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพที่ผมทำอันนี้ของคนอื่นทำนะไม่ใช่ผมนะภาพนี้นะครับอันนี้ภาพนี้ของผมทำ นะครับผมก็จะทำแต่งร้านด้วยนะครับจะมีธีมสีมีข้อความมีรายละเอียดเหมือนกัน นะครับนี่คือข้อแรกที่ลูกค้าอยากจะซื้อของร้านเราคือเรื่องของการ ทำให้ภาพไม่ให้สะดุดตานะครับ ใครมีคำถามพิมพ์มาได้นะฮะ2นะครับ ร้านเราถ้ารีวิวไม่ดี คือรีวิวไม่มีรีวิวกับรีวิวไม่ดีอ่ะ เอาแบบไม่มีรีวิวยังดีกว่าอีกนะ ถ้ารีวิวไม่ดีนี่คือจบเลย นะครับคือลูกค้าจะสามารถให้รีวิวได้ของเราให้ได้ทั้งหมด3แบบแต่ว่าตัวที่มีผลก็คือรีวิวร้านกับรีวิวสินค้ารีวิวสินค้าจะมีผลมากที่สุดเพราะว่าลูกค้าจะเห็นว่ามีการซื้อไปกี่รีวิวแล้วและมีการกลับมารีวิวเท่าไหร่แล้ว นะครับก็รีวิวร้านเนี่ยเขาจะคำนวณจากคะแนนที่ลูกค้าให้ย้อนหลัง8สัปดาห์ นะครับ นะครับนี่คือรีวิวร้าน นะครับก็เอาคะแนนมาหารเฉลี่ยกันนะครับส่วนรีวิวนะครับสินค้าจะให้ดาวได้ ให้ดีที่สุดคือ5ดาวเสมอไปเลยครับยังต่ำไม่เคยเกินไม่น่าไม่อยากให้ต่ำกว่า4ดาวอันนี้จะช่วยให้สินค้าเนี่ยเรามีค่า เฉลี่ยคะแนนเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็เรายังเอาภาพที่ลูกค้ามารีวิวเนี่ยเอาไปใช้งานต่อได้ด้วยนะครับอย่างเงี้ย นะครับรีวิว5ดาว เห็นไหม คือถ้าแบบเนี้ยอันนี้คือรีวิวจริงนะ แล้วเป็นลูกค้าต่างประเทศอ่ะให้5ดาวด้วยอ่ะคือลูกค้าต่างประเทศคือเขาอยู่ในเมืองไทยเขาเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยแล้วก็มาสั่งซื้อของใน Lazada นะครับใครที่เปิดร้าน Lazada แล้วไม่แปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยอันนี้ให้กลับไปทำด้วยนะจะเก็บลูกค้าต่างชาติได้ก็เพราะการใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปนี่แหละ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่ลูกค้าเข้ามารีวิวแล้วเขาชอบใช่ไหมเขาก็จะให้5ดาวอย่างนี้โอเค นะครับ ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเจอก็ได้รับความน่าเชื่อถืออย่าลืมนะครับรีวิว5ดาวแล้วจะทำยังไงให้ได้5ดาวล่ะคุณก็ส่งของให้ไวส่งของดี นะครับมีความรับผิดชอบ นะครับแล้วก็ ขายของที่มันมีคุณภาพนะฮะอันนี้ก็จะได้รีวิว5ดาวค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ระบบของ Lazada เนี่ยถ้าลูกค้ากลับมารีวิวเนี่ยเขาจะได้เหรียญ นะครับได้เหรียญเป็นคอย นะครับ อันนี้ให้ดูนะครับนี่ก็จะให้ดูภาพรวมเรื่องของประสิทธิภาพร้านค้านะครับคะแนนร้านควรจะเกิน 85% นะครับรีวิวสินค้านะครับควรจะมากกว่า 4% นะครับไม่ควรต่ำกว่านั้นนะครับค่าเฉลี่ย นะครับ แล้วก็การส่งของให้ไวเนี่ยก็มีส่วนนะครับต้องส่งของภายใน2วันแถบสีเขียวนะครับดูแถบสีเขียววันที่0ได้รับคำสั่งซื้อส่งของไม่เกิน2วันอันนี้โอเคถ้าเราส่งช้า นะครับมันก็จะให้เสียคะแนนการจัดส่งนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับอันนี้คือ2ข้อแล้วนะครับข้อแรกคืออะไรข้อแรกคือการสร้างรูปภาพนะครับให้สุดตาข้อ2รีวิวต้องดี นะครับรีวิวต้องดีนะครับใครไม่ค่อยได้รีวิวลองคุยกับลูกค้าดูนะครับแชทไปโทรไปสอบถามการใช้งานแสดงความห่วงใยให้เขากลับมารีวิวให้หน่อย นะครับ3สิ่งที่จะมัดใจลูกค้าได้นะครับนั่นก็คือรายละเอียดสินค้าอ่านแล้วเข้าใจเคลียร์ นะครับมั่นใจที่จะซื้อนะครับข้อมูลต่างๆนะครับ สีไซส์รุ่นคู่มือการใช้งานถ้ามี นะครับอย่างเงี้ยคู่มือการใช้งานเราอาจจะเอาคู่มือนี้ใส่ไปในกล่องสินค้าให้กับลูกค้าด้วยก็ได้แต่ก็ใส่ใน รายการสินค้าที่เราขายด้วย นะครับ นี่ครับใส่ข้อมูลใส่ไปเลยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดแบบย่อแต่ว่าเราไปใส่รายละเอียดแบบเต็มก็ได้เพราะว่าลูกค้าจะอ่านแล้วแบบเขาจะเข้าใจแล้วว่าสินค้าที่เขาจะได้คืออะไร นะครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะใครไม่เคยใส่ตรงเนี้ยพวกรายละเอียดสินค้าพวกข้อมูลสินค้าต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญ นะครับ นะแล้วยิ่งสินค้าที่มันการแข่งขันสูงอ่ะโอ้โหคุณไม่ใส่ร้านเพื่อนกันเขาใส่เขาก็เก็บลูกค้าเรียบเลยนะฮะบอกไว้ก่อนนะครับเนี่ยทำภาพสวยๆนะครับใส่ลงไปในรายละเอียดสินค้านะครับนี่นะครับให้เห็นชัดเจนเลยว่าเราใส่ใจกับรายการสินค้าต่างๆนะครับกับรายการสินค้าต่างที่เราขายนะครับใส่ใจลูกค้านะครับ นะครับ อย่างอันนี้เป็นการ repackaging นะครับก็ให้ลูกค้าเห็นเลยว่าเราไม่ได้แบบ นะครับใส่กล่องทั่วไปนะเราใส่กล่องที่มีคุณภาพนะครับสีสันสวยงาม อันนี้คือ3ข้อแล้วนะผ่านไปใครที่ฟังอยู่สดๆตอนนี้มีคำถามพิมพ์เข้ามาถามได้นะครับพิมพ์เข้ามาถามได้นะในเรื่องการทำรูปนะครับการทำข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยสงสัยพิมพ์เข้ามาถามได้เลยนะครับ ต่อไปข้อ4นะครับเรามี5ข้อนะมัดใจลูกค้าข้อแรกเรื่องของรูปภาพข้อที่2นะครับข้อที่2เรื่องของอะไรครับ นะครับข้อที่2คือรีวิว นะครับข้อที่3คือการใส่รายละเอียดให้ครบถ้วน ข้อที่4ครับ มีส่วนลดโปรโมชั่นที่ลูกค้า รู้สึกว่า ถ้าจะซื้อของร้านนี้ คุ้มเว้ย <laughs> เฮ้ยคุ้มอ่ะ นะครับหรือว่าแหมไม่ต้องไปกดร้านอื่นแล้วซื้อร้านนี้แหละหลายๆอย่างไปเลยทีเดียวคือลูกค้าไม่ค่อยอยากจะจริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยอยากซื้อหลายร้านหรอกถ้าเกิดร้านเดียวเนี่ยมันมีครบถ้าเขาเลือกสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ซื้ออย่างอื่นมาเพิ่มเติม นะครับในการซื้อครั้งเดียวก็ได้นะครับร้านเรามีส่วนลด โปรโมชั่นที่ลูกค้าเนี่ย นะครับเขารู้สึกว่าคุ้มค่าไหม ถ้ามีก็จะเป็นตัวที่ตัดสินใจได้อย่างหนึ่งเข้าใจแหละว่าตอนนี้พวกค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆ Lazada มันเยอะ ใช่ไหมครับก็มีการเก็บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็โดนเหมือนกันก็เข้าใจได้นะครับเราอาจจะคัดเลือกสินค้าบางตัวที่มันพอจะทำกำไรได้นะครับตอนนั้นไปจัดโปรโมชั่น นะครับไปจัดส่วนลดให้ลูกค้ารู้สึกดูคุ้มค่าที่สุดนะครับให้ลูกค้ารู้สึกดูคุ้มค่าที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์ที่ผมทำติดไว้ที่หน้าร้านนะครับก็คือเริ่มต้น500บาทก็ได้ส่วนลดแล้วนะครับแล้วก็ลดสูงสุด 20% นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างภาพเหล่านี้ทำขึ้นมานะครับเพื่อเอาไปโปรโมทผ่าน partner แล้วก็ไปแต่งร้าน อันนี้บอกไว้ก่อนนะโปรโมทผ่าน partner และแต่งร้านนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ คือใครที่ทำภาพไม่เป็น ก็แจ้งผมมานะครับเดี๋ยวส่งคลิปให้ดู <laughs> นะครับจริงๆก็มีสอนไป หลายคลาสแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ในร้านเนี่ยลูกค้าเขาจะเห็นว่ามีส่วนลดอะไรบ้างซื้อ500ลด20 1,000ลด30เห็นไหมคุณไม่ต้องไปแบบไปลดทีแบบ 10% 5% ก็ได้ขอให้มีส่วนลดที่รู้สึกลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีอะไรได้บ้างลองดูนะครับคำนวณต้นทุนกำไรแล้วก็ลอง นะครับจัดสรรมันดูนะครับ เรามาดูฟีเจอร์ต่างๆในการสร้างโปรโมชั่นนะครับก็จะมียิ่งซื้อยิ่งลดอันนี้เข้าไปที่หน้า Seller Center นะครับก็จะมีโปรโมชั่นที่เราสามารถสร้างได้นะครับยิ่งซื้อยิ่งลดก็คือ ซื้อเพิ่มขึ้นลดเพิ่มขึ้น นะครับอย่างเช่นซื้อ2ลด3 3ลด4 4ลด 5% หรือ5ชิ้นลด 5% อะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็เลือกสินค้าที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่ลูกค้าเขาดูว่าเฮ้ยเขาซื้อไปแล้วเหมาะไหมนะครับ ต่อมา Add on Deal Add on Deal ก็จะเป็นโปรโมชั่นที่จัดเซตเลยจัดเซตเร็วลูกค้าจะซื้อเซตนี้เท่านั้นนะครับรายการหลักไม่ลดรายการที่จัดเซตร่วมกันลดเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือ Add on Deal นะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับแล้วก็จะมีคูปองส่วนลดซึ่งคูปองส่วนลดเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 6 แบบแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือประมาณ4แบบนะครับอันนี้เป็นแชร์คูปองเขาตัดออกไปแล้วนะครับก็จะมีคูปองส่วนลดร้านค้า คูปองลูกค้าใหม่คูปองผู้ติดตามร้านค้านะครับคูปองในไลฟ์ นะครับคูปองอื่นๆแล้วก็คูปองSmart Advisor คือคูปองอัตโนมัติที่ Lazada ช่วยสร้าง นะครับการใช้งาน นะครับเหมือนกันแต่การมองเห็นต่างกันก็คือส่วนลดร้านค้าเนี่ยจะอยู่ทุกที่บน Lazada ในร้านค้าเราในสินค้าเรานะครับในหน้าฟีด Lazada ส่วนลดเฉพาะลูกค้าใหม่และผู้ติดตามก็จะเห็นเฉพาะหน้าร้านค้าที่เราไป set up ในการตกแต่งร้านค้าไว้นะครับแล้วก็ส่วนลดนะครับLazLive นะครับเฉพาะทำขึ้นมาเพื่อใช้ได้เฉพาะสินค้าที่เรากำลังไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็จะมีคูปองอื่นๆนะครับคูปองที่ นะครับลูกค้าจะได้รับเป็นคูปองลับอะนะครับคือส่งให้เฉพาะคนเนี่ยก็ได้นะครับเราเรียกว่าออฟไลน์นะครับคูปองออฟไลน์แชร์ นะครับอีกอันหนึ่งซึ่งจะอยู่ในส่วนของคูปองอื่นๆนะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่ได้คลิปนี้ไม่ได้สอนสร้างนะอันคลิปนี้อธิบายว่าคุณควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับอันนี้คูปองนะครับที่อยู่หน้าฟีดของ Lazada นะครับ ต่อมาก็คือโปรโมชั่นฟรีค่าจัดส่งซึ่งมันทำได้2แบบนะครับนั่นก็คือว่าเราใช้โปรแกรมส่งฟรีของ Lazada ไหมขายได้โดย 6% หรือไม่เอาดูแล้วสินค้าเราเนี่ยเรากดฟรีค่าจัดส่งเองน่าจะเหมาะกว่าอ่ะก็มาตั้งเรื่องของฟรีค่าจัดส่งตรงนี้นะครับให้ลูกค้าแบบเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ต้องไปเก็บคูปองก็ ส่งฟรีให้แล้วซึ่งถ้าเกิดใครทำส่งฟรีโดยร้านค้าเองนะให้ไปเพิ่มข้อความในรูปภาพว่าส่งฟรี ไม่ต้องเก็บคูปองส่งฟรีทันทีไม่ต้องเก็บคูปองแบบเนี้ยให้ลูกค้าเข้ามาเจอแล้วอ่านเฮ้ยดีเว้ยไม่ต้องไปเก็บคูปองว่าบางทีคูปองก็ใช้ไม่ได้จริงเนื่องจากว่าเวลาลูกค้าซื้อเขาซื้อไปหลายรายการ นะครับเขาใช้ไปหมดแล้วแล้วเขาจะกลับมาใช้ใหม่มันใช้ไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่า นะครับถ้าคูปองที่ถูกใช้ไปแล้วมันกลับมาใช้ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้จริงนะครับเขาก็จะงงๆกันประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราส่งฟรีเราก็จะได้สัญลักษณ์ รถสีเขียวนะครับอยู่หน้าจอ นะครับต่อมานะครับก็จะมีราคาขายส่งนะครับสินค้าใครที่ทำราคาส่งได้ก็ลองทำดูราคา Early Bird สำหรับสินค้าใหม่ใครที่ลงสินค้าใหม่ไม่เกิน30วันสามารถทำราคา Early Bird ลด 50% ได้ นะครับก็ลองดูนะครับลองดู นะครับอันนี้คือตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างของการทำ Early Bird นะครับแล้วก็สินค้าจะขึ้นอยู่หน้าฟีดของ Lazada นะครับ นะครับอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับเรื่องพวกนี้มีสอนอยู่ใน Lazada USD อยู่แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นขายส่งก็คือจัด จำนวนนะครับลูกค้าซื้อเยอะขึ้นได้ราคาส่งลดลงนะครับอันนี้ก็ทำได้นะครับลองไปจัดสรรโปรโมชั่นที่ร้านค้าจะสามารถทำได้กันดูนะครับ โอเคอันนี้คือตัวอย่างนะครับมาถึง จบไป4ข้อแล้วมีคำถามไหมครับเรื่องวิธีการมัดใจลูกค้านะครับตั้งแต่รูปภาพรีวิว นะครับรายละเอียดชัดเจนแล้วก็การทำเรื่องของนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับคือโปรโมชั่นต่างๆนะครับให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่า เป็นตัวที่กระตุ้นให้ตัดสินใจซื้อมากขึ้น นะครับ ข้อ5สุดท้าย เรื่องของการ นะครับรับรู้ตัวตนของร้านก็คือความน่าเชื่อถือแหละ ร้านเรามีแบรนด์ไหม นะครับความชัดเจนแค่ไหนหรือแค่ซื้อมาขายไปไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับซึ่ง การจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้น่าซื้อมีความน่าเชื่อถือนะครับอันดับแรกคือ ร้านค้าของเราเนี่ยจะต้องกำหนดกลุ่มสินค้าในร้านค้าให้ชัดเจน ลูกค้าจำได้ว่าร้านเราขายอะไร ตั้งชื่อร้านพยายามตั้งเป็นภาษาอังกฤษ3พยางค์4พยางค์จำง่าย กลุ่มสินค้าหลักที่ขาย นะครับขายอะไรอยู่ รูปภาพสินค้า นะครับรูปภาพสินค้าเนี่ย พยายามทำเหมือนกันทั้งร้านทำในรูปแบบเดียวกัน บริการหลังการขายมีไหม ซื้อไปแล้วโทรติดตาม นะครับเสร็จแล้วก็ขอรีวิว นะครับออกแบบร้านให้น่าสนใจไปในธีมเดียวกันนะครับพยายามหาจุดเด่นของร้านที่แตกต่างจากร้านอื่นนะครับเช่นสินค้าที่มันต่างคุณภาพที่มันต่างรุ่นแบบ นะครับหรือว่าการจัดจำหน่ายที่มัน ดูโอเคกว่ามีความน่าเชื่อถือมากกว่า พยายามหาจุดเด่นของร้านออกมาให้ได้นะครับว่าร้านเราเนี่ยต่างจากร้านอื่นอย่างไรบ้างนะครับ คราวนี้การสร้างความประทับใจมีอะไรบ้างนะครับโอ้อันนี้แบบเบสิกมากๆเลยก็ก่อนส่งของก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าดูถ้าเป็นไปได้นะผมแนะนำก็คืออันเนี้ยเราอยากได้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำคุณส่งของเสร็จถ่ายรูป นะครับแพ็คเสร็จแล้วแล้วถ่ายไปให้ลูกค้าดูทุกภาพเลยว่าเนี่ยแพ็คแล้วนะแพ็คแล้วนะเป็นการเอาใจใส่อย่างหนึ่ง นะครับอันนี้ลองไปทำดูเนาะ การจัดโปรโมชั่นเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าเก่า เราอยากได้รีวิวนี่ เราอยากให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นการทำโปรโมชั่นเพิ่มเติมในกล่องสินค้านะครับกับลูกค้าเก่ามันก็ยังจำเป็นอยู่ นะครับอันนี้ลองเป็นตัวอย่างไปทำดูกันก็แล้วกัน นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ